วันนี้เราจะมาลองชิม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อ ไวไว ปกติผมจะกินแต่ยำยำ วันนี้ผมจะมาลองชิมไวไวดู ว่ามันจะอร่อยไหม อืม รสชาติก็ พอใช้ได้ อร่อยอยู่อร่อยอยู่ แต่มันไม่ใช่แนวของผม เพราะว่าผมชอบ รสต้มยำมากกว่าอันนี้มันไม่ใช่รสต้มยำ มันรสปกติ รสจืด หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ อันนี้คือผมใส่พริกเผา ลงไป นิดหน่อย เส้น มันมันชิมเส้นนะ อืม เส้นนี้ทำมาจากมันสำปะหลัง ชิมแล้วรู้รสชาติเลย ว่ามันคือแป้งนะครับ มันคือแป้งนะมันไม่ใช่เฮโรอีนนะมันคือแป้งครับ ล้วนๆเลยทำมาจากมันสำปะหลัง โอเคอร่อยมาก ขอรีวิวแค่นี้เดี๋ยวผมขอกินก่อน